สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Esc997 นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTAV FIVEM Surf Luna City นะครับผม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับผม ไปดูกัน
เออมันชื่ออะไรกันบ้างนะเนี่ย
07819 ครับช่าง ผมชื่อกรงครับกรงที่แปลว่ากรงขังอะครับ
กงขังอะ
ใช่กรงครับ
09824ครับ
07819ใช่ไหม
ใช่ 07819
09824ครับ
07819
09824ที่จบแล้วใครดีเนี่ยจะลง โอเค โอเคฮะเรียบร้อยนะ
มึงโทรหากูทำไม
โอเค
มึงอยู่ข้างกูเนี่ย
เอาละ อุ้ย เอา
ชื่อ
อยู่รับแล้วเนี่ย
ช่างครับผมขอบคุณมากครับ ไปโซ เราไปกันเถอะ
รีบไปเลย
ได้ได้ ตอบภาพ
ไป มาไหนอะงานปูนเรารออยู่
เขาบอกว่าที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัย
ตรงไหน ดีใช่ไหมข้างหลังเทียบนั่นน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วเนี่ยไอ้มันมีอยู่หลังไอ้เขาเรียกว่านะข้างสำนักงานตำรวจอ่ะ
ข้าง อ๋อ
ข้างสอนอ
แบ่งปันใช่ไหม
ใช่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 
แบ่งปัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โล่งไม่มี
โอ้โห ตำรวจไม่อยู่กันสบายแล้วทีเนี้ย
สบายแล้ว สบายแล้วเรา
สบายแล้ว
โอ้โห แจ่มเลย
เขาเรียกว่าหลอมหลอม นี่เลยตรงนี้เลยมา
แจ๋ว โอ้โหไป
ปูน มันมีประมาณกี่กระสอบวะ2 2 4 6 หุ้ยเยอะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโทรศัพท์ผมไม่ลงอ่ะ
กดย้อนกลับไง
โอเค
โอเค
เสียงอะไรอ่ะ
กด
หวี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 หมอพี่วะ
ไม่ มีอย่าพูดให้เสียวดิไม่มี มาแล้วยิง
ได้แล้ว
มันก็ได้ไวไป
เอา ก็กดแล้วอ่ะเขาบอกให้กดเองไม่ใช่หรอ
กดเลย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 
เก็บอยู่บอกกำลังขโมยไป
ชิบหายแล้วล้มเหลว
แย่แล้วบันไลอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวยืนรอบนรถรอบนรถ
รอก่อนอย่าเ
เอาให้ได้นะเอาให้ได้นะมันกำลังหยิบอยู่ใช่ไหม
พิ่งไป ใช่ใช่ใช่โหลดอยู่
เชดโดมืออาชีพเชดโดมืออาชีพมืออาชีพเร็วมืออาชีพ
แย่ มือ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เฮียแล้วมันมาแล้ว
รอ
เร็ว
พาคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองคนไปดูวินาทีไล่ล่า มีหัวขโมยสตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไปดูวินาทีไล่ล่าคนร้ายกันก่อนเลยครับ
ขึ้นรถ ขึ้นรถ มึงจะลงทำไม
เอา กดผิดไป
ตำรวจมาแล้ว
เย่เลย
ไอ้เหี้ยรถกระป๋องหนีตำรวจ
แย่แล้ว เหิน
รถมันเหินได้ป่าวะ
ได้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างโหถ้าผมไม่ขับเดี๋ยวผมขับผมเหินอยู่
โอเค เออโอเค คาดเบลด้วย
ขาดแล้วขาดแล้วอุ้ยโดน
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยซ่าเฮ้ยซ่าโอ้ยตำรวจเบียด
โดน ไปดิไปไป ไป ความแตกหนึ่ง
อ้าวเรียบร้อยบื้อกระบือ
ไปไป เข้า
นี่กระบืออาชีพกระบืออาชีพ
สวย แน่นอนไปไป
เอ้ากระบือมันโง่มันเลย
เลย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  แย่เลยดับ แน่นอน
รอด
รอดเฉย
รอดแบบไม่มีอะไรมากั้น
โอ้โหสุดจัด
หาไปดิเอาหาไปดิ
วนหาไป
เมื่อกี้ได้ปะ
ฮะ
ได้ปะเมื่อกี้ได้ไหม
โหจะเหลือละฮะตำรวจมารอขนาดนั้น
สวย ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บถุงแดงแพทมาเลย
สวย
โทรศัพท์เข้าฮะ
ฮัลโหลครับ
กง
ฮะใครเอ่ย
นี่ช่างเอง
เอาช่างฮีโร่ช่างฮีโร่ว่าไง
เออเบมเบอร์ช่างไว้ก่อน
ได้
คือช่างอ่ะ
นายกเขารู้อยู่แล้ว
คือช่างอ่ะอยากรู้
นายกเขารู้อยู่แล้วพวกหนูอยู่แก๊งซาโนะ
ช่างขอออกจากการทำงานช่างไปเป็นประโยชน์กับพวกเองทันไหมวะ
ทันดิมาดิ
โอเคครับ
เพิ่งเข้าช่างเมื่อกี้กูจะออกอีกแล้ว
อย่าเพิ่งนี่เข้าช่างไปก่อนมันมีแผนเดี๋ยวจะบอกแผนการให้
โอ้เร็วแล้วพวกมึงเนี่ย
แต่รับรองว่าไม่กระทบกับหน่วยงานแน่นอนไม่ผิด
อือฮึ
เออรับรอง
เจอกันที่ไหน
ตอนนี้ เจอที่ไหนเหรอคือ ถ้าช่างมาตอนเนี้ย ตำรวจล้อมผมอยู่เต็มเลยล้อมผมอยู่ใกล้โซ่เต็มเลย
ฮะ
เต็มแน่แล้วเนี่ยต้องมา
จบปูนเหรอ
เออใช่
มาก็ดีนะเป็นหน้าไม้ผมด้วย
เหี้ยยังมีเวลาเล่นมุกแล้วพวกมึงเนี่ย
ตำรวจล้อมอยู่รอแป๊บนึง
ได้เดี๋ยวกูไปล็อกต่อนอ
เดี๋ยวส่งโลมาไปดูให้เดี๋ยวส่ง
ได้
โอเค
ไม่วิ่งผ่านกรมตำรวจตำรวจว่อนกันเต็มเลย
ไอ้ช่างฮีโร่มันโทรมาบอกว่า
อ๋อ
มันอยากจะขอออกจากช่างได้ไหมแล้วมันจะเข้ามามันอยากจะเข้าแก๊งพวกเรา
อ๋อ
มันบอกว่าเพิ่งเข้าหน่วยงานเองเอ้า สงสัยหน่วยงาน
เพิ่งเข้า อยากทำอะไรสนุกสนุกมั้ง นี่ไงใช่เบอร์นี้ไหม03174อ่ะ เบอร์โทรเข้าล่าสุด
โอเคเรียบร้อยใช่ผมไม่แล้วเรียบร้อยแล้วปะ
โอเค
โซเราไป
ช่างอะไรนะฮะช่างอะไรนะ
ฮีโร่
ฮีโร่
มันบอกมันชื่อฮีโร่
ฮีโร่
แม่งดูการ์ตูนเยอะนะวะ
ฮีโร่ ไป
แถวนี้มีไหม ไม่มีใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ไม่มีฮะ
อ๋อแต่เลี้ยวขึ้นไปมีอยู่
ตรงไหน
เชี่ยไม่ทางออกอยู่นี่นี่หว่า
นี่
ขอโทษ
นี่ข้างบนฮะข้างบน
บนซ้ายนี่
เนี่ยขึ้นตึกสุดตึกเลยข้างบน
เค
ตำรวจนี่ใกล้ๆก็มานะไกลๆไม่ไป
ใช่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  โอ้แต่เมื่อกี้มาก็เหมือนมากันหลายคันเลยนะไม่ได้คันเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ใช่ตามกันมาอยู่ฮะ โอ้โห
นี่ไง สองอันเลยเราเอาอันนี้ก่อนก็ได้
คุมทรัพย์เลย
มาลงมา
จัดไป
เอาให้ติดนะเอาให้ได้รอบนี้
โอเค
กดเลย
รอ
ไอ้เฮียกดล้มเหลวเลขเดียวแม่งพังหมดทุกเลขเลย
ไม่ได้ล้มเหลว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต่อต่อ
เอาใหม่ก็เฮียแล้วไปก่อนมันขึ้นเตือน
ไป
คือผมมากดล้มเหลวอันเดียวใช่ไหมโซแล้วมันล้มเหลวหมดเลยเว้ยเพื่อนคือมันไปหมดเลย
ใช่ครับ โอ้โห
ผมกดเลขผิดอันเดียวผมกำลังกดเลข 8 แล้วผมไปกดเลข9บ้างเมื่อกี้เนี่ย
แย่เลย
แล้วแม่งไปหมดเลย
ตั้งใจกดจัดเลย
จัดเลยบอกให้
ไม่ทันอันเดียวอีกแล้วอันเดียวอีกแล้ว <laughs> อันเดียวอีกแล้ว
อันเดียวอีกแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย
<laughs> ไป
ขึ้นรถ
ไป โอ้โหทำไมต้องมาหวิดอันสุดท้ายด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมอะ13อีกอันเดียวจริงๆนี่ก้อนไหนกดไปยัง
รอก่อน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  รอรอ ดูลาดเรา ผมถ้ามีรถดีๆให้ผมแล้วผมพาเที่ยวเลย
เยอะเมื่อกี้นะก้อนในก้อนในก้อนนอกกดไปแล้ว
ใช่ อ่ะโอเค
มันกดซ้ำไม่ได้นี่
อ๋อโอเคกดละ
คุณไปกดก้อนอีกก้อนหนึ่ง
ผมกดก้อนนี้ไง
โอเคโอเค
ที่แรกกดก้อนนอกใช่ก้อนเดียว
อ๋อ ไอ้เฮีย ไม่ต้องกดแล้ว
กันจกแล้วจกแล้วจกแล้วรอก่อนโอเค
โอเคจบแล้วโอเค เอ้าเสร็จว่ะ
ได้ไหม
ได้ก็เฮียแล้ว <laughs> ผมรอ
โอ้โหตายห่าละ
เดี๋ยวผมรอคุณ
ครึ่งหลอด รอก่อนครึ่งหลอด
เดี๋ยวหันประตูรอเลย
พวกมาแล้ว3 วิ
ได้แล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้ว
จะวิ่งวนรถเพื่ออะไร
โอ้โหโพโทร <laughs> ไป พวกมา โทรศัพท์เข้าด้วย
สอบเข้า รับดิ
ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้โหตามผมยังไงไอ้นี่เลยลูกหนี้เลยอ่ะตามไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> นี่ตอนนี้ผมอยู่ตึก ข้างๆกรมตำรวจน่ะ ตึกจกปูนอยู่ข้างบนน่ะ กำลังวิ่งไปวิ่งมาฮะตำรวจมา
มาข้างหลังแล้ว เราต้องแอบนี้
อยู่แถวสนฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาเลยตำรวจมาเต็มเลยตอนเนี้ย ต้องการหน่วยเสริมเนี่ย
ผมว่ามันต้องออกทางนู้นแน่เลยตำรวจมันมืดเดี๋ยวเราขับสวนกันมาเลยนะ
ใช่ใช่ นี่เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่หน้าเรานี่เอง ไอ้เหี้ยอยู่หน้าเรานี่เอง
<laughs> ไอ้ ตำรวจ ตำรวจจะโง่เลย โอเคโอเคครับโอเค
มันจะกดออดทำเหี้ยอะไรวะให้กูเสียว
โอเคโอเค อย่าออกไป ใต้สะพานใต้สะพานโอเคซุ่มเลย ไปไปไป อยู่เฉยอยู่เฉย
อย่าขยับ
แหมวิวดีจริงนะตรงเนี้ยเนี่ย ทนได้นะฮะตรงนี้
<laughs> ได้หรือไม่ได้เอาชัวร์
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ชนได้ไงแต่ไม่รู้จะพังว่า ว่าเราเอาปูนไปเก็บกันไหม
อ่ะฮะเก็บยังไงอ่ะ
ก็นั่นทันทีก็ไม่รู้เหมือนกันผมจบมาผมยังไม่รู้ที่เก็บเลยเก็บหลังรถใช่ไหมฮะ
ใช่ อย่างรถได้เหรอนี่ไง เมื่อกี้ใครโทรมา
ช่างฮะช่างบอกจะมาจกด้วยนะ
เฮ้ย
เอาปูนไปเก็บหลังรถก่อนไหม เดี๋ยวผมว่ายัดรถผมไว้ไง
ได้โอเคดี
คืออย่างน้อยมันก็ดีกว่าเกมหมดเลยอ่ะ
ใช่ผมเห็นด้วยผมสนับสนุน
โอเค
โอเคได้โอเค โอเค
เนี่ยช่างเนี่ย เจอวันนี้เนี่ยแหละโทรมาใช่ใช่ใช่
คนนี้เหรอ ใช่เหรอคนนี้เหรอผมจำไม่ได้ ชื่อฮีโร่นะ
เมื่อกี้วิ่งไปนู่นมาใช่ ฮีโร่มีคนเดียวเขาบอกว่าวิ่งอยู่แถวนู้น
แล้วมันขับหมอบอย่างนั้นนะ <laughs> ขับเป็นเด็กแว้นเลยเนี่ย
ดีดดีดโดนของดี <laughs>
พาม
เออ คุณกง
ว่าไง
เดี๋ยวช่างเขามาหาเนี่ยมาแล้วฮะ
โอเค
มึงไม่เห็นตัวตนกูเหรอ
ไหนวะ
<laughs> ยืนไหนอะ
ไหนอะมองไม่เห็นอะ
ไม่เห็นมองไม่เห็น
ต้องออกเห็นละเห็นละ
เอ้ามาแล้วเมื่อไหร่เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ต่อยแว่นหลุดเลย
กูยังเข้าเลยนี่
ตอนนี้มีตังค์อยู่ 18,600,000 บาท
มอไซค์ของหัวฟ้า
ใช่18 ล้าน
เอาดีๆ
แต่
เดี๋ยว
180
ศูนย์ไปหลาย
ผม
บาท
ตัวแล้ว
พูดให้มันดูหรูไว้ก่อน
ขอ1,500ได้ไหม
ฮะ เท่าไหร่นะ
มี 180 บาทขอ1,500
ผมแต่งรถไงผมแต่งรถมาแล้ว
อ่า
ก็เอ็ดความเร็วเลเวล2แล้วก็เทอร์โบติดมาหน่อย
อ่าฮะ
เออผมก็จะเอาไปจุ๊กตำรวจเงี้ย
อืม
คันนี้เดิมๆเลยโอ้
สุดยอดแล้วคุณไม่เห็นเมื่อกี้ตำรวจตีลังกา
มึงอย่ากู เดิมเนี่ยมึงไปดูย้อนหลังก่อนจุกมาแล้วเออ
ใช่ เออ เออไปดูเลยตำรวจนี่รถตีลังกาคว่ำหายไปเลย
เออ
เอ็ดเค
นี่ไงเขาประกาศใน Discord
อ่า
ว่าเห็นว่าประกาศจากกรมตำรวจอะหัวข้อนะเขาบอกว่างด
ครับ
ทำงานผิดกฎหมายนอกพื้นที่กรอบสีแดง
อ๋อกรอบสีแดงดูยังไงฮะกรอบสีแดง
ใช่ใช่ นี่ไงเขาวาดภาพไว้เป็นกรอบสีแดง ใน Discord
อ๋อใน Discord
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปที่คำว่าประกาศจากกรมตำรวจอะไอโซนของตำรวจอะ
อ๋อ อ่า ครับ
นั่นแหละนั่นแหละมันบอกเมื่อกี้เขาประกาศอยู่
ก็คือโซนที่เราจกอยู่นี่จบโซนในเมือง
ใช่ใช่โซนเมื่อกี้มันผิดกฎหมายใช่
อ่า อ่าอ่าอ๋อ
เออไปเก็บรถ
เอารถไปเก็บเหรอ
อืม
โอเค
แล้วพวกเองโตกับกงเนี่ยอุ้มกันมาเดี๋ยวพาจุ๊
มา ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อาจูเหรอ
ฮีโร่ อุ้มกันมันไม่ผิดกฎหมายเหรอต้องรถสี่ที่นั่งดิวะ
อุ้มกัน มันใช่เอารถสี่ที่นั่งดีกว่า
เออเราต้องเป็นแบบอย่างให้เด็กๆมันดู
มีเองมีป่ะ
ใช่
มึงทำอย่างเงี้ยเด็กมันเลยทำตามไง
เออ
เออ
<laughs>
ไปรถสี่ที่นั่งมา
ไป
ตรงนี้เก็บรถนี่